หกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีนะครับ วันเสาร์ที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาสโมสร หมู่บ้านแลนด์เฮาส์ แต่เช้า วันนี้ถือว่ามาสายกว่าปกติ นอนดึกไปหน่อย นอนเนาะ ไม่เป็นไร มาช้ายังดีกว่าไม่มา พระสงฆ์มานะครับ เดินทางมาบิณฑบาตที่ หมู่บ้านแลนด์เฮานี้นะครับ ก็ตอนนี้ รอญาติโยมอยู่ อืม อากาศ อากาศค่อนข้างดีครับ อาจจะไม่หนาวเหมือนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ แต่ผมว่าอากาศก็ยังไม่ได้อยู่ใน ขั้นว่าร้อน อืม ไปดูบรรยากาศเป็นพลางๆก่อนนะ พระสงฆ์นะฮะ พระคุณเจ้าจากวัดหนองแวงพระอารามหลวงนะฮะ ที่อยู่ริมบึงแก่นนครที่ เป็นที่ตั้ง พระมหาธาตุแก่นนครนะฮะเจดีย์เก้าชั้นนั่นนะครับ ที่ถนนกลางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนั่นนะครับ ท่านบอกว่าวันนี้ท่านจะมาตามเวลาปกติ <laughs> เพราะว่าเมื่อสองสามสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ มาเร็วกว่าปกติไปแล้วเพราะว่าท่านมีกิจนิมนต์ พอรับบิณฑบาตจากที่นี่ก็ต้องไปที่อื่นต่อ แต่วันนี้น่าจะ มาตามเวลาปกติก็ประมาณสัก นั่นนะฮะ แต่ว่าท่านมาแล้วไง <laughs> ญาติโยมก็ มาตามเวลาแล้วครับ ก็นั่งกันตาม โต๊ะเก้าอี้ได้เลยนะ มานั่งนะ นั่งมานั่งนะ อย่าไปนั่งโต๊ะนะ <laughs>
ใช่ใช่กันนะค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับช่างภาพคนเก่ง
สวัสดีครับ
เนาะ
โอ้ย ไม่ละ
แน่ ก็ว่าประเดี๋ยวนี้แน่โอ้ยใส่เสื้อสีแดงตรง
เออ
แล้วนี่ใครนั่งเนี่ยใครเนี่ย ยายคำผิว โอ้ยยังเดียว
โอเค
นั่งนั่งเดี๋ยวเรานั่งนั่งนั่ง ก็นั่งข้างนี้ข้างนี้
น้ำพุนอกจากให้ความสวยงามให้เสียงที่เพราะสนอหู รื่นรมมีเสียงน้ำตกแล้ว ยังเป็นการเพิ่ม ออกซิเจนให้กับน้ำอีกด้วย ให้ปลารู้สึกสดชื่นนะ น้ำมีการตี มีการกระจายของน้ำนี่ เพิ่มออกซิเจนนะฮะ เติมออกซิเจนลงไปในน้ำนะครับ ถ้าเปิดทั้งวันคงจะดีแต่ว่าถ้าเปิดทั้งวันก็จะเปลืองไฟ ยกเว้นว่าใช้ระบบโซลาร์เซลล์เข้ามาก็ ซึ่งก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกก็คือ <laughs> ค่าอุปกรณ์ค่าโซลาร์เซลล์ค่าอะไรอีกต่างๆ นั่น เอาแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วครับเนาะ
ขออนุญาตหลวงพ่อสัก ห้านาทีนะครับ
เดี๋ยวต้องไปอยู่ใกล้ๆลำโพง
ขอขอถึงให้ ชาวแลนด์เฮาส์ทราบนะครับถึงผลการไถ่ชีวิตโคกระบือเมื่อวันเสาร์ก็คือเฮ้ยเมื่อเมื่อวันพฤหัส สองวันที่ผ่านมา ผลของการไถ่ชีวิตโคกระบือนี่ ทางเรานี่ระดมทุนได้ทั้งหมด ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันสามร้อยสามสิบหก บาท ห้าสี่แปดสามสามหก ครับ แล้วก็ได้โคกระบือ ทั้งหมด สิบหก ตัว เป็นโค สิบสี่ ตัวกับกระบือ สอง ตัว โคนี่ติดท้อง มา สาม ตัว เรารวมเป็น สิบเก้า ชีวิต หมดเงินไถ่ชีวิตไป สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท สามเจ็ดห้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ เพราะฉะนั้น จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกพอสมควร นะครับจ่ายไปทั้งหมดนี่ สาม แสน แปดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เพราะฉะนั้นจะเหลือเงินสดถวายให้วัด หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ห้าร้อย ห้าสิบเก้า บาท หนึ่งหกห้า ห้าห้าเก้า อันนี้ก็ขอให้ ญาติโยมรับทราบโดยทั่วกันและขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยครับ ขอบพระคุณมากครับ
สาธุ
จากที่เมื่อกี้ทำบุญไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะ เราทำมาเป็นปีที่สามสิบสามแล้วดิฉันก็ขออนุโมทนาสาธุขอให้ทุกท่านครอบครัวพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลูกหลานตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของทุกคนในทุกภพทุกชาติสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งสามสิบเอ็ดภูมิขอได้รับบุญกุศลในครั้งนี้และทุกครั้งที่ทำมาโดยทั่วกันทุกท่านเถิดสาธุ พรุ่งนี้นะคะมีงานพระราชทานเพลิงศพเจ้าอาวาสวัดสะทองคุณยายวิไลท่านก็เป็นผู้นำในการ เปิดโรงทานค่ะพรุ่งนี้ก็มีไอติมและขนมขบเคี้ยวขอเชิญไปพบกันได้นะคะค่ะขออนุโมทนากับคุณยายวิไลค่ะสาธุ
ใหญ่เลย เอาละครับ วันก่อนเห็นกระรอกวิ่งอยู่บน ปลายต้นไม้นะนะ หลายตัวเลย แล้วก็มีบางตัววิ่งอยู่ข้างล่าง ก็วิ่งขึ้นไป ตามต้นไม้นะฮะ แล้วก็ไม่มีใครทำอะไรเขาก็เขาก็รู้สึกปลอดภัยเนาะว่าอยู่ที่นี่แล้วมาแล้วปลอดภัยนะฮะ แล้วก็เขาก็หากินตามธรรมชาติของ ธรรมชาติของกระรอกนั่นแหละ เรารอเวลาอีกสักพักหนึ่งฮะเจ็ดโมงนะครับ
ขณะนี้ก็ได้เวลานะครับที่พวกเราจะร่วมกิจกรรม ทำบุญตักบาตร ในวันนี้นะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับกราบพระพร้อมกันนะครับ อิมินาสกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 กล่าวตามนะครับ อิมานิ มยังพันเต บิณฑปาตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ บิณฑปาตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ
การหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
ตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งภัตตาหารบิณฑบาต
บิณฑบาต
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
สงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ซึ่งภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหาร
กับทั้งเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย อันมีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ ลูกหลานญาติมิตร รวมไปถึงเจ้ากรรมนายเวร ถ้าท่านตกทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้าท่านถึงสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ ต่อไปก็ขอเชิญญาติโยมตรวจน้ำรับพรจากพระสงฆ์ ยะถาวริวาปุราปริปุเรนติ สาคารังง่วงน้ำที่เต็ม ยอมยังสมุทรสาคร ให้บริบูรณ์ได้สันใด เอวะเมวัยโตตินัง เอตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศได้แล้วในโลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิทธิตังมติตังตุมัง ขออิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้ว ตั้งใจแล้ว อิปาเมวะสมิจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลันอเพปรตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างสวายควรยินดี
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัมภโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโกภวะ
ภิวา
ทนาสิ ริสเนจังอุณทาปจายโนจันตารโอ ธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภา รัง
เตียเตียติตนา
ราพันสุนทีภพยังสุขังภรังสิริอายุจวันโนจะโคธรรมวุติตยสวาสันตวาสาจายโยจะชีวสินทิภวัน
ตุเตภวตุตา
ภมังคลังลาภคันตุสามพันเทวตาสัพพพุทธานุภ เว
เว
นะสันทาสุ
นัสทาโส ติภวันตุ
ตุนเตภวันตุสัพพมังคลังลาภขันตุสัมบันเทวันตาสัพพธัมมา
วันตุสัพพมังคลังลา ตุสัพพเทวะ สัพพธัมมานุ
นุภาเวนะสันทา
เว นัสทาโสติภ
ภวันตุนเตภวันตุสัพพมังค
เต ภวตุสัพพมังคลัง
ลังลาภขันตุสัมพันเทวันตาสัพพสังฆา
วันตุสัพ
นุภาเวนะสันทาสุนทีภาวันตุเต
ไม่บาย อืม ไม่เห็นนะ เออนี่นะหลายเนาะ วันนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะ ถือว่าเยอะนะ โอ้เป็นช่วงวันหยุดยาวด้วยเนาะ บางทีญาติพี่น้อง ลูกหลาน เอ่อไปเรียนหนังสืออยู่ที่อื่นทำงานอยู่ที่อื่นก็กลับมาเยี่ยมบ้านอย่างนี้ เออใช่ใช่ใช่ ช่วงวันที่ห้า วันที่ห้า วันพ่อวันพ่อแห่งชาติแล้วก็วันชาติ เป็นวันหยุดด้วย นะฮะแล้วก็วันที่หกวันศุกร์ วันที่ห้าถูกกับวันพฤหัสบดีวันที่หกเมื่อวานนี้วันศุกร์วันนี้วันที่เจ็ดที่แปด ที่แปดอาทิตย์ เจ็ดเสาร์แปดอาทิตย์ เก้าจันทร์สิบอังคารก็วันรัฐธรรมนูญหยุดอีก บางทีนี่สามารถ ถ้าลาวันศุกร์นี่ก็มาได้แต่วันที่สี่แล้วก็สี่เย็นนะ แล้วก็หยุดวันที่ห้าวันที่หกหยุดเจ็ดแปดหยุดหรือว่าลาวันจันทร์ก็ได้ วันที่เก้าก็มาตั้งแต่เมื่อคืนนี้คือวันศุกร์เอ่อเลิกงานมาก็หยุด ก็หยุดวัน ศุกร์เอ้ยก็หยุดวันเสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วก็อังคาร โอ้ ดีดีดี ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะ เหมาะเหม็งเหมาะเจาะ เรียกว่าเหมาะเจาะ นี่ฮะ ถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะเผื่อ ในโอกาสครั้งต่อไปท่านก็ได้มา รำลึกถึงความหลัง ครั้ง ที่ผ่านมานะ บันทึกไว้ตอนนี้เมื่อตอนหลังนั่นแหละมันก็จะ ถือว่าเป็น เมื่อเวลาผ่านไปภาพเหล่านี้ก็จะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ อาจจะมีทุกวันเสาร์ก็จริงแต่ว่า เหตุการณ์ก็มันคือคนละวันคนละเวลากันนะ มันคนละเวลาเนี่ยมันคนละเหตุการณ์กัน เสาร์นี้กับเสาร์หน้าอาจจะ ตักบาตรเวลาเจ็ดนาฬิกาเหมือนกัน มาใส่บาตรเวลาเจ็ดนาฬิกาเหมือนกันแต่ว่ามันคือ วันที่คนละวัน มันก็คือ ขยับไปอีกหนึ่งสัปดาห์นะ เมื่อก่อนการจะบันทึก ภาพ วิดีโอภาพถ่ายแบบอย่างนี้ไว้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูง เดี๋ยวนี้มีโทรศัพท์มือถือแค่เครื่องเดียวกับ อุปกรณ์นิดๆหน่อยๆก็สามารถบันทึกเก็บความทรงจำเหล่านี้ไว้ได้แล้วนะครับ โอ้แดดแดด แดดส่อง แดดส่อง ลวก
ก็สบายดีแล้วคุณแม่เนาะ เออสบายดีแล้วคุณเนาะ เป็นยังไงเนาะคุณหมอ
ไปเรื่อยๆ เออ สาธุ โอ้ขออนุญาต โอ้แน่นอนแน่นอนเลยเนาะ <laughs> นี่แน่นอน อ่า อ่าอ่าอ่าช่วยยกโต๊ะด้วยดีเก่งเก่งเก่ง เออค่อยๆเดินค่อยๆเดินมันมันต้องรีบก็ได้ เออมัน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 ต้องรีบค่อยๆเอาเออ เดี๋ยวโตมานี่คล่องกว่านี้อีกตัวนี้ยังเด็กอยู่ อืม อืม
ไม่ธรรมดาได้พี่สอดสายแล้ว
เออ อ่าครับผมอ่าเดี๋ยวถ่ายให้ครับ
เตรียมตัวเตรียมตัว
เออ
เตรียมตัวเตรียมตัว
เอากล้อง อ๋อได้ได้ได้ครับ
ไปหา
ครับ ได้ได้
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
อ่าถ่ายถ่าย
เอาถ้วยวางไว้ก่อนเอาถ้วยวางไว้
เอาถ้วยวางไว้ เออ
ไปช่วยเพิ่มความสวยเหรอ
แป๊บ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 
ชุมนุมคนสวยไงคนสวยเหรอ
อ่า
เลยอยู่ใกล้กับเทพีไงหนึ่งสองเทพีสามเลย
เออหนึ่งสองสามหนึ่งสอง เดี๋ยวนะฮะ อ่าอีกอันนี้เอาอันนี้อันนี้อันนี้เอาเต็มตัวนี้ตัว สอง โอเคเดี๋ยวเอาพกกล้องอ่ะถือถือไว้หน่อยถือไว้หน่อยลูก
อีกแล้วอีกแล้ว
อ่า
อีกเลย อีกแล้วจ้ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกหนึ่งสอง หนึ่งสองสามหนึ่งโอเคอ่าขอบคุณครับขอบคุณครับอ่าเอากล้องให้คุณตา
ขอบคุณครับโซหายแล้วตึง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 เขาบอกว่าให้กวยเบาๆ
โทรศัพท์มันพัง
เอ๊ะ
ไม่โทรศัพท์
ไหนตัวไหนพัง
โทรศัพท์อันนี้มันพัง
โอ้ยอันนี้มันหน้าจอมันมันนานแล้วมันใช้มางานมานานมันก็เป็นไปตามสภาพมันแหละลูก
เออมันไม่เป็นไร
ของใหม่กับของที่ใช้มาเนี่ยมันก็ เหมือนเราซื้อของใหม่ๆมาเนี่ยมันก็ยังเอี่ยมอ่องก้องกิ้งอยู่ พอใช้ไปสักพักหนึ่ง มันมันก็แล้วแต่บางคนก็ มันขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยแต่ไปบอกว่า เอ๊ะซื้อพร้อมกัน แต่คนนี้ทำไมยังกิ้งอยู่ คนนี้ทำไมมันมันบางคนเขาใช้งานสมบุกสมบันลุย <laughs> ลุยลุยป่าขึ้นเขาลุยโคลนลุยแม่น้ำลำคลองอย่างเงี้ย มันก็อาจจะดูทรุดโทรมถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นเดียวกันซื้อมาพร้อมกัน วันเดียวกันปีเดียวกันหรือใกล้เคียงกันก็แล้วแต่แต่ทำไม ตัวหนึ่งมันโทรมกว่าอีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยเข้าใจปะอืม
เพราะถ้าเกิดใช้งานหนักเกินไปมันก็โทรม
อ่าใช้งานหนักเกินไป แต่ดูแลดีมันก็โทรมน้อยใช้งานหนักแต่ดูแลดีมันก็โทรมน้อย แต่ดูแล บางทีเราไม่มีเวลาดูแลดีมาก มันก็อาจจะโทรมมากอย่างเงี้ย ฮะ อ้าว อ่าถ่ายถ่าย ถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพนิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นร่มโพร่มไทรลูกหลานนะจ๊ะ
โอเคหนึ่งสอง
มารออยู่
โอเคครับ ได้แล้วครับ ได้แล้วเรียบร้อย
ต้องไปคุยกับเขาเอง เราไม่ตัดสินใจ
สุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาด เออเป็นอะไรก็แคล้วคลาดไปเลย ไม่ต้องห่วง
อ่าไป
มีผู้ดูแล
กลับแล้ววัน
ดูแลดีมาก
โอเค
เราเราดูแลเขาหรือเขาดูแล
ไป
ต่างคนต่างอยู่กันแหละ
อ่ะ โอเค ขออนุญาตนะครับ วันนี้ก็อากาศตอนเช้าเช้าสดใสนะ ตอนนี้นี่ เจ็ดนาฬิกาแล้วฮะเจ็ดนาฬิกาสิบสี่นาทีแล้วครับ เช้าวันเสาร์ที่สิบสี่พฤศเออสิบสี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สองพันยี่สิบสี่นะครับ ปีนี้ปีหน้าก็สองพันห้าร้อยหกสิบแปดหรือสองพันยี่สิบห้าแล้วฮะ ให้ดู เดี๋ยวให้ วนดูโดยรอบก่อน ให้เห็น บรรยากาศคร่าวๆนะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ได้ดู ไปแล้วทีหนึ่งแล้วบรรยากาศโดยรอบที่เจาะลึกมากกว่านี้ แต่วันนี้ ให้เห็นบรรยากาศแบบอย่างเงี้ยนะฮะ ให้ดูอีกสามร้อยหกสิบองศานิดนึง เอาละครับผม โอ้ ชอบการออกแบบบ้านหลังนี้จริงๆอาคารสโมสรนี่ ถ้ามีแบบ มีเงินนะ สร้างอย่างนี้แหละมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างๆตรงโน้นมีห้องโถงนั่งทานอาหารมีห้องครัวตรงนั้นมีห้องน้ำมีห้องน้ำด้านหน้าก็ อาจจะเป็นออฟฟิศเอาไว้ทำงานส่วนตัวหรือเป็นห้องคาราโอเกะอย่างนี้นะแล้วก็ แต่ว่าพอมันเป็นห้องกระจกเราก็อาจจะมีแบบ เอ่อ ระบบ ดูดซับเสียงใช้แบบเป็นเคลื่อนที่ก็ได้นะถ้าเวลาเราใช้เราก็ใช้แบบเป็นล้อลากออกมาปั๊บมาประกอบเอ้ยเอามาตั้ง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 ปิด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 มุมอย่างเงี้ย ดูดซับเสียงแต่เวลาเราไม่ใช้เราก็เลื่อนเข้าไปอย่างนี้ผมว่าน่าจะดีแล้วด้านหน้าอย่างเงี้ยก็เป็นที่ออกกำลังกายเป็นฟิตนงฟิตเนสเวลาเพื่อนฝูงมาไม่อยากนั่งข้างในมานั่งข้างนอกอย่างเงี้ย แล้วก็มี อันเนี้ยคือ คือถ้าเป็นบ้านคนอย่างเงี้ยโอ้โหแบบถ้ามีพื้นที่แบบนี้นะสักสิบไร่เนี่ยไม่อาจจะไม่เยอะขนาดนี้เอาสักถึงแค่ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็มีศาลาแปดเหลี่ยมอย่างเงี้ย มี ทะเลสาบ เล็กๆเลี้ยงปลา หรืออะไรก็แล้วแต่นะ เป็นเป็นบ้านในฝันของฝันของฝันเลยแหละ แล้วครับทุกท่านครับขออนุญาตจริงๆแล้วบัดนี้ ให้ท่านดูแสงอาทิตย์ยามรุ่งอรุณสาดส่องขึ้นมานะฮะ เป็น เริ่มต้นเช้าวันใหม่นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม บันทึกไว้ให้เป็น ความทรงจำบันทึกไว้ให้เป็นประวัติศาสตร์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โชคดีมีชัยครับทุกท่านครับสวัสดีครับ